ब्यावण आली रात आगी, मोड्या की जमात आगी, शिव जी की बारात आगी, हिमाचल के बा।
สวัสดีเช้าวันที่สี่ของทริป เราตื่นกันแต่เช้าเพื่อที่จะออกเดินทางกันต่อเพื่อมุ่งหน้าสู่ Galle เมืองชายหาดตอนใต้บรรยากาศกลิ่นอายยุคอาณานิคมที่สวยและมีเสน่ห์ ที่สำคัญคือวันนี้เราจะไปกินอาหารทะเลกัน จากเอลล่ามา Galle ใช้เวลา สาม ชั่วโมงกว่าๆทำให้ตอนมาถึงก็หิวกันซะละ ในเมื่อกองทัพต้องเดินด้วยท้อง และไหนๆก็ตั้งใจจะมากินอาหารทะเลกันอยู่ละ งั้นเราก็เริ่มทริปวันนี้ด้วยของกินก่อนเลยละกัน อาหารทะเลที่นี่คือจานใหญ่มากๆ ตอนสั่งเขาก็ไม่ได้บอกเราว่าเครื่องเคียงจะแน่นขนาดนี้ และเราเองก็ไม่ได้ถามว่าจานใหญ่แค่ไหน เรียกว่าตอนมาเสิร์ฟนี่ฝรั่งโต๊ะข้างๆยังตกใจ และแซวว่าพวกเราคงจะหิวมากๆจริงๆ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ เพราะสุดท้ายพวกเราก็กินกันจนหมด ทำเอาคุณฝรั่งโต๊ะข้างๆถึงกับยกนิ้วให้เลย เป็นไง ภูมิใจไหม เดินเล่นถ่ายรูปกันจนตัวดำ เอ้ย จนหนำใจแล้ว ก็ได้เวลาออกเดินทางอีกครั้ง เราใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง พวกเราก็มาถึง Colombo เช็คอินเก็บของกันเรียบร้อย ก็ได้เวลาออกไปเดินเล่นรับลมทะเลยามเย็นที่ชายหาดของ Colombo กัน ซึ่งพื้นที่ริมหาดของที่นี่เขาทำเป็นสวนสาธารณะ เป็นพื้นที่ส่วนรวมที่ให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจ จะนั่งเล่นตากลม จะเล่นว่าว หรือจะอยากลองสตรีทฟู้ดที่นี่ก็มีให้ได้ลอง เรียกว่าช่วยคลายร้อนจาก Galle เมื่อช่วงบ่ายๆได้ดีเลย
ด้วยปูหงายท้อง
นี่ไงนี่เออเนี่ยร้านนี้กุ้งใหญ่
เอาเอา เอาอันนี้ไหม
เออได้กุ้งหรือจะกุ้งนี้กุ้งนี้ก็อยากลอง
อันนี้มันเหมือนไอ้กุ้งฝอยบ้านเราที่มันนำมาทอดเป็นแพป่ะ
อยากลองกุ้งเนี้ย เอาอันนี้อันหนึ่ง มาแล้วครับ
มันมีซอสแบบ chili sauce
อยู่แล้วก็มีซอส เออ
เหมือนกุ้งฝอยทอดที่เป็นแพบ้านเรา
อืม มันมีรสชาติปะ ตัวมันเอง
ไม่อยู่แล้วไม่คือไม่กินไม่ได้อ่ะ ไปเป็นวัฒนธรรมที่นี่ละ
อินเดียมากนะเออ อืมก็ไม่แย่นะ อร่อยดี ไอ้แผ่นตอนนั้นมันก็เป็นแค่แป้งเฉยๆปะ
ก็คือเหมือนเอากุ้งมาชุบแป้ง
เป็นไง หน้าหน้าดูคิดนาน
ไม่แย่ไม่แย่
อืม ไม่แย่นะว่าก็อร่อยอยู่นะ
มันก็เหมือนกัน
ลองจิ้มซอสนิดนึงได้ปะอยากลอง
อุ้ยอ่ะ
เป็นแบบกะหรี่จะเอ้ยไม่ใช่กันเรียกอะไรเครื่องเทศใช่ปะลองชิมเลยก็ได้อืม
แต่มันก็ไม่ได้เผ็ดอะไรนะหมายถึงว่า ซอสอะรสชาติเหมือนกันไหมล่ะ
อืม
หอมกุ้งคนละแบบอันกุ้งฝอยมันคนละมันกุ้งฝอยคือกุ้งฝอยมันไม่เหมือนกุ้งหวานแล้วแป้งมัน
อืม
อืม
หนากว่า
อืม
จะตายไหม
อันนั้นมะม่วงเหรอ
มันแล้วมันตักเยอะเชียวอะ เอ้ยเดี๋ยวนะไอ olive แล้วมาวันวันวัน
คนอยากลอง
ว้าช็อตมันชอบกินของดอง
เออหรอ
อืม
มันไม่ได้ดอง
หน้าดูไม่ให้เลยนะเนี่ย
เขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบกินอีมะม่วงที่มันจิ้มพวกกะปิอ่ะ
มันคืออะไรนะ มันคืออะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคืออะไรนะ
ชมพู่เล็กๆเหรอ ชิมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะใครจะมะกอก
อันนี้อะไรอ่ะอันเนี้ย
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเช็ดเช็ดเลนก่อน
อ่ะกูชิมก่อน
ทำไมมัน
<laughs> เออ เลอะมากแม่งยิ่งเช็ดยิ่งเลอะ <laughs> แต่แม่งเหอะเธอมาก
มึงช่วยกำกับหน่อยดิไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว อวดไปให้ยาวไปแจกเลย
อ่ะอ่ะอ่ะมาชิม มากล่องนะ
นี่จ้าจ้า
กูกดกูกดเอาแล้วนะ
กดแล้วจ้า เป็นไงคะเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยว
เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยหน่อยพูดไม่ถูกอ่ะอมเปรี้ยวอมหวานอ่ะ
อันนี้อ่ะอันนี้มะม่วง
โหพริกรุ่มเลยอ่ะ
เอากล้าไหมอ่ะงั้นเอาอันนี้แล้วกันฝรั่ง อันนั้นคือมะม่วงมีพริกนิดนึง หาฝรั่งก่อนนะ ไหนวะฝรั่ง
เปรี้ยวอ่ะ
โอ้ กินอะไรเปรี้ยว
นี่ มะม่วงเอาเปรี้ยวเหรอไม่แต่สีมันเหลืองๆนะ
มะม่วง
อันนี้ฝรั่งนะจ๊ะ
อืม
แล้วแล้ว
เม็ด เผ็ดไหม
โอ้เปรี้ยวอ่ะมะม่วง
อ่อนเรียก ฟันจะหลุด ก็
มึงกินมะม่วงดิ
ก็ ก็ฝรั่ง
แล้วรสอะไรอ่ะอันนี้
แล้วก็น้ำยำคล้ายๆกัน
เขาเป็นเทรวมอ่ะ
เหมือนไอ้ชมพู่เมื่อกี้ใช่ไหม
แล้วแต่ คล้ายๆไม่เหมือนซะทีเดียว นี่อะไรอ่ะ
มะกอก
มะกอกว่ะ ชอบมะกอก
มะม่วงมีอันเดียวที่มีพริก
โอ้โห
ว้า
อย่างเยอะ
ตัดเดี๋ยวจะยังไง
เออ
รสชาติเหมือนมะม่วงเปรี้ยวบ้านเรา แล้วก็เผ็ดด้วย
เออไม่ชอบที่มันราดพริกอะ
เผ็ดอ่ะ
อ๋อไม่ใช่วันนี้ผลไม้ อ๋อ เตรียมตัวข้ามถนน
มันมี ฟู้ดสตูดิโออ่ะ
ไปดิ นี่คือฝูงชนที่เราเดินตามมา ห้างวันเกาเฟส แล้วเราก็เจอร้านโปรดจ้าบาสกินบาสกิน เหมือนมากับเสียเนาะอยากกินอะไรก็บอกเสีย
ยายบอกบอส
เออ เสียขาโอ้โหเสียแม่งไม่ใจปั้มเลยวะ
เอาไปเลยยี่สิบ มึงไม่เอาเหรียญสิบเมื่อกี้ให้อ่ะ
เสียทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
เอาไปเลยร้อยเดียว
เลิกแล้วเลิกเป็นเด็กเสียแล้ว
สิบเอ็ดบาท
เลิกเป็นเด็กเสียแล้วไม่เอาไม่เป็นแล้ว มาสั่งน้ำผลไม้ soursop กิน คุณบีอยากกินนักอยากกินหนามาตั้งแต่ที่โนวาร่าจะมาลองว่ารสชาติเป็นยังไง มาแล้วครับ เมนู soursop ที่คุณนลีอยากกิน
ซอสซอฟซอฟรามเนี่ยมันใช่แบบที่เคยกินไหม
ชิมค่ะชิม อืม
ใช่ไหม
เปรี้ยวกว่าที่คิด กูว่าเป็นเพราะว่า
เป็นไง
คือทุกทีมันจะแอบหวานกว่านี้หน่อยอ่ะ
คิดนาน
ไม่มันมันมันบอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรอ่ะ
คิด มันขมหรือมันมันกลิ่นเป็นไง
อืม จืดจืดเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนิดเฟื่อนเฟื่อน
นี่คือใส่นมด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแค่น้ำมะพร้าวกับไอตัว soursop อะ เห็นไหมทุกคนกินแล้วก็คิดนั่นแหละ
เออ มันก็ไม่แย่นะอะโวคาโด
อ่า
มันก็ไม่แย่นะ
มันไม่ได้แย่แต่แค่
แต่แต่ว่ามันแค่รู้สึกแปลกว่ารสชาติมันไม่คุ้นเคยเขาเออไอรสเปรี้ยวนี่คือรสของ
ใช่รสไม่คุ้น
soursop เหรอ
กูว่ามามากูว่าอีมะพร้าวทำเสียเส้น
มาจากน้
มะพร้าวทำเฉย
อีมะพร้าวทำเสียเส้นทุกเมนู
มึงก็อย่าไปบูลลี่มะพร้าวเขา แม่งบอกมะพร้าวบ้านเราอะไรกว่าแม่งบูลลี่มะพร้าวเขาตลอดทางทุกวัน
ไหวอ่ะ ยังไม่เจอผลไม้อะไรที่สู้บ้านเราได้
เฮ้ยมันไม่แย่มึง มันต้องทะลุมันต้องแบบระเบิดแน่เลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะโวคาโดไม่แย่หรอก
อะโวคาโดบลัสใช่ไหม
อืม อือหือ
หวานเนาะ
ข้นมาก อือหือ
แสดงว่าใส่เนื้อเยอะจริง
ที่นี่มึงทำดิบแต่มึงช่วย
มันไม่ทำทำแล้วมันไม่นัวเหมือนบ้านเราอ่ะ บ้านเรามันจะปั่นแล้วจะนัวๆกว่านี้คือเนื้อมันเนียนแต่ว่ารสชาติมันแบบ
มันเหรอ หรือว่ารสชาติผลไม้เขา
หรือว่าอ๋อรู้แล้วเพราะมันมีกลิ่นโยเกิร์ต นึกออกแล้ว เอออ่ะลองชิม
เออมันเป็นรสโยเกิร์ตของ
เออมันเป็นกลิ่นโยเกิร์ตแหลมขึ้นมา
ของ ของไทยมันจะเป็นนมไงแต่อันนี้มันใส่โยเกิร์ตเลยกินรส กินโยเกิร์ตมันกบอะ
เออ
มันไม่เย็นอ่ะ
มันไม่ใส่น้ำแข็งไง
เหมือนกินโยเกิร์ตรส
มันก็เอาเนื้อทุกสิ่งอย่างมาปั่นเลย
อะโวคาโด
อืม
ใช่
เรามาดูหน้าเด็กหิวนะคะ
ยังไม่หิวจ้าซื้อกลับไปกินกลางคืนจ้า
ไม่หิวแต่ซื้อไปสองอย่างนะจ๊ะ มีไก่สะเต๊ะและหมี่โกเร็งนะจ๊ะ
เอ้าอยากลองอะ
ส่วนคนนี้หน้าเด็กง่วง
ทำงานเคร่งเครียดค่ะ
หน้าเด็กง่วงค่ะ แล้วก็มาดูคนสุดท้ายนะคะ
คนแก่
เด็กสวย
จ้าคนแก่ค่ะ
โอ้ย
เช้าวันที่ห้าตื่นมาเราก็เช็คเอาท์เอากระเป๋าเก็บขึ้นรถ เตรียมตัวกลับกรุงเทพคืนนี้ ระหว่างวันเราก็จะอยู่เที่ยวกันเฉพาะที่ Colombo เราเริ่มต้นเช้านี้กันด้วยเมนูเพื่อสุขภาพที่ร้านซีดคาเฟ่
แค่กาแฟกับชาก็รวยจะตายอยู่แล้ว
ผ่านไหมคะ
อืม ยอดแล้วใช่ไหม
ดีจ้ะ ส่วนอันนี้ชาของเรานะจ๊ะ twenty-five blend เป็น Jasmine Green Tea
แล้วดู add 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 on เยอะมากแล้วยังจะกินแบบ
เออ หน้าแบบว่าดูคิดอีกแล้วอะ
กล้วย มันกล้วยเยอะอ่ะ มันเหมือนกินกล้วยปั่นเลยอ่ะ
อาหารเช้าของเรามื้อนี้
ไฮโซ
เพื่อสุขภาพสุดๆ เครื่องเคียง
เออที่
และอันนี้
กินแบบคนรวยอีกแล้วว่ะชอบอ่ะ
ตอนนี้เรามาถึงที่วัดกัลยกัลนีเอ่อเอ่อจำชื่อไม่ได้ แล้วก็เราจะซื้อดอกไม้ก่อนเข้าวัดนะคะ อืม น่ารัก แต่ไม่ได้เป็นถาดสวยๆ เหมือนที่วัดพระเขี้ยวแก้วเนาะ
อืม
อืม สีม่วงก็สวย อ่าฮะ no an- another one
เอ๊ะ that's one one
อืมเอาสีขาวด้วย เย่
ใจยังวะ
สวยงาม มาถึงนี่ต้องถอดรองเท้านะคะ ฝากเอาไว้ตรงนี้ ต้นพระศรีมหาโพธิ์
วัดเกลานียาราชมหาวิหารแห่งนี้ ถือเป็นหนึ่งในวัดที่สำคัญของศรีลังกา ภายในวิหารของวัดนั้นจะมีจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องราวพุทธประวัติและชาดกต่างๆ ที่มีทั้งความสวยงามในเรื่องของการใช้สีและการจัดวาง แต่น่าเสียดายช่วงที่เราไปเนี่ยไฟดับเกือบทั้งเมือง ทำให้เราได้เห็นความงามเหล่านี้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้น แต่ว่านอกเหนือจากความโดดเด่นของจิตรกรรมฝาผนังในตัววิหารแล้ว ที่นี่ยังมีเรื่องราวที่เล่าเอาไว้ว่า ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาเทศน์โปรดพญานาคที่บริเวณวัดแห่งนี้ ซึ่งต่อมาก็ได้มีการสร้างพระเจดีย์ครอบบริเวณที่เชื่อกันว่าเป็นพุทธอาสนะในครั้งนั้น เรามาต่อกันที่วัดอโศการาม เป็นวัดที่สร้างขึ้นในช่วงที่อังกฤษเข้ามาปกครอง วัดแห่งนี้มีความโดดเด่นในด้านของสถาปัตยกรรมและศิลปะ โดยที่จิตรกรรมฝาผนังและรูปปั้นต่างๆภายในวัดนั้น มีสีสันแปลกตากว่าวัดอื่นๆอยู่มาก และที่สำคัญวัดนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในวัดที่มีบทบาทในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในศรีลังกาในช่วงที่อังกฤษเข้ามาปกครองอีกด้วย แอร์รถที่มีปัญหาตั้งแต่ที่โนวาราดูเหมือนจะแย่ลงกว่าเดิมต้องเปลี่ยนรถ พวกเราเลยเที่ยวกันเองด้วยรถตุ๊กๆ
หรือว่าเราไงวะ
ซึ่งเรียกผ่าน Uber เอาได้ราคาไม่แพงด้วย ได้ feel ศรีลังกาดี วัดคงคารามแห่งนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นในปีพศสองสี่สองแปด มีการผสมผสานศิลปะของทั้งศรีลังกา อินเดีย ไทย แล้วก็จีน ด้านในจะมีพุทธคยาและบุโรพุทโธแบบจำลองให้ได้ชม รวมถึงยังมีพระแก้วมรกตองค์จำลองที่มาจากประเทศไทยประดิษฐานอยู่ด้านในด้วย ซึ่งส่วนนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีของประเทศไทยและศรีลังกานั่นเอง ส่วนอาคารติดกันด้านข้างก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ มีพระพุทธรูปตั้งอยู่เรียงกันมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็มาจากผู้ที่มีจิตศรัทธานำมาถวายค่ะ ต่อกันที่มัสยิดแดงหรือชื่อเต็มๆว่าอัลอัลฟามอส มัสยิดแห่งนี้ตั้งอยู่ในโซนตลาดเทกตา คนต่างชาติสามารถไปดูด้านในได้แต่เขาจะเปิดเป็นเวลา ส่วนพวกเราไปไม่ตรงรอบเลยไม่ได้เข้าไปดูด้านใน ไหนๆตอนนี้พวกเราก็อยู่ในโซนตลาดละ ก็เลยเดินเล่นแถวนั้นดูสักหน่อยเผื่อจะได้เจออะไรที่น่าสนใจ
เออไปไป
แล้วเราก็เจอจริงๆค่ะ King Coconut มะพร้าวของที่นี่ที่เราลองมาสองรอบแล้วแต่ยังไม่ถูกใจสักรอบ เหมือนที่เขาอวยกันไว้ แต่ไหนๆก็มาถึงนี่ทั้งทีให้โอกาสทั้งเราและมะพร้าวอีกสักครั้งจะเป็นไรไป แถมตาหนุ่มลูกค้าแถวนั้นยังมาบอกเราอีกว่า
แก้ตัวปะ
หวานจริงๆนะยู แล้วอย่างนี้จะไม่ลองได้ไงใช่ไหมอ่ะ
อ่าอ่าเชื่อ
ลองดู
คนท้องที่บอกหวานเราก็เชื่อ หลังจาก เฟลมาสองลูก เออเอออารมณ์เชื่อฉันเถอะอะไรเงี้ยเออ มา นี่นี่นี่คนนี้เลย คนนี้เลย คนนี้บอกหวาน ให้เสียเปิด หวานจริงปะจริงเหรอเอาเหรอ เอ้ย อันนี้ดีฮะ บีริมบีลอง บีลอง
ไม่ลอง
ลองดิลอง
ดีขึ้น
เป็นไง
ดีกว่าเยอะ
จริงเหรอ เฮ้ยเอามั่งเอามั่งเอามั่ง
เออ
เออ หวานว่ะ อุ้ยถ้ามันเย็นนะนี่คือดีเลยนะ
เออนี่คนละรสเลย
ไอ้เฮ้ยดีดีเออ อันนี้ดี และตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Tea Lounge by Dilma นะคะ สาขา Chatham Street อ่านี่ค่ะ Hello, good evening. อันนี้เป็น Welcome drink นะคะ
มันมี sparkling iced tea ด้วย
หอมมากชื่อ Rose with French Vanilla Syrup หอมมาก ๆ เครื่องดื่มนะคะ
แต่แต่ต้องอ่านดีๆนะมันมีบางอันมันผสมปะ
เออ แล้วดูดีมาแก้วใหญ่เวอร์
อ่า
ใหญ่มากจ้า มาแล้วจ้าชาของฉัน
They have only one side.
เป็น Organic Whole Leaf Green Tea
Normally they have only this side.
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ เอ้ย เลิศน่ารัก แล้วมีที่จับเวลา timer ให้ด้วย ดูดี
เราชอบตัวจับเวลาในการแช่ชาตัวนี้มาก เพราะเขาแยกให้เลยว่าชาแต่ละประเภทเนี่ยควรแช่นานแค่ไหน ชาเขียว ชาอูหลง หรือชาดำเป็นต้น แล้วสีชาเนี่ยจะออกมาเข้มประมาณไหนค่ะ
หลังจากกินชากันเสร็จแล้วนะคะ เรามาเดินเล่นในโซนบริเวณนี้ Hospital Lane นวดไทยก็มานะคะ ของแปลกนะคะ เป็นไม้จิ้มฟันอันนี้ รสคาราเมลจ้ะ เป็นแบบเคี้ยวได้ นึกภาพไม่ออกว่าเป็นยังไง แล้วอันนี้รสเลยนะ วานิลา วานิลาก็มี มิ้นท์ อ่า มิ้นท์อันนี้ไม่ค่อยแปลก อืม เป็นของฝากได้ดี
เดินเล่นดูของได้แป๊บหนึ่งก็ถึงเวลาที่เราจองโต๊ะเอาไว้ Ministry of Crab ร้านดังของศรีลังกาที่ใครมาก็ต้องมาทาน แม้จะมีสาขาที่ไทยแล้วก็เถอะ แต่ทานที่นี่มันได้ feel กว่าไง
มาแล้วค่ะ
ถ่ายยังไงให้สวย โอ้ย
เอ๊ะโอ้ยแข็งวะ โอ้ยแข็งอะแป๊บนึงกิ้งก่อนได้ไหม
ของเราเป็น butter soy prawn
แล้วนะคะปู อันนี้สั่งแค่ไซส์ medium ก็เต็มจาน เสิร์ฟมาพร้อมกับ soy sauce แล้วก็เนย
แต่น่ากลัวมากรูปแบบเหมือนปูจมโคลนอะ
เออ
ทำไมมันใหญ่กว่าเดิม
โอ้โห อันนี้พริกไทยดำ เออทำไมมันดูใหญ่วะ มื้อนี้
Dear Miss Pam
Oh my god สองร้อยหกสิบ ยู เอส ดี จ้าแปดพันกว่าบาท เบาๆ
หมดเวลาเที่ยวละ ได้เวลาไปขึ้นเครื่องกลับบ้าน ทริป ห้า วัน ห้า คืนของพวกเราถือว่าเวลาค่อนข้างน้อยไปหน่อย เพราะบางที่ก็อยากใช้เวลาให้มากกว่านี้ ใครที่คิดอยากมาเที่ยวศรีลังกา แนะนำให้เผื่อเวลาในการเดินทางข้ามเมืองเอาไว้หน่อยนะ เพราะถนนที่นี่ค่อนข้างเล็ก และหลายเมืองก็เป็นภูเขา ปลหนึ่ง ใครที่ไม่ได้ซื้อชากลับไปที่สนามบินมีให้เลือกซื้อเยอะมาก ปลสอง ดิวตี้ฟรีที่นี่ น้ำหอมบางยี่ห้อถูกกว่าไทยมากอยู่
ब्यावण आली रात आगी, मोड्या की जमात आगी, शिव जी की बारात आगी, हिमाचल के बाग में। हिमाचल।